ที่มีอายุมากกว่าเราไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่ แล้วก็สุดท้ายก็คือไหว้ คนระดับเดียวกันหรือว่าไหว้เพื่อนไหว้ยังไง ไหว้ยังไงเดี๋ยวขอตัวแทน ผู้ชายมาออกมาครับเอ้ย เก่งมากเลยผู้หญิงผู้หญิงไหนผู้หญิงมาออกมาครับเร็วเร็วเร็ว <laughs> สองคนต่อ นี่ทำไมอ่ะ <laughs> เอ๊ะ เป็นอย่างทำไมตื่นเต้นจังเลยเจอคนที่ใช่เลยทำให้ใจ ว้าวุ่นใช่ไหม <laughs> เบาๆเบาๆทีนี้หันหน้าเข้าหากัน นี่ทำไมถึงหันหน้าเข้าหากันครับ เพื่อให้ใจเราตรงกันใช่ไหมไม่ใช่ ล้อเล่น นี่ เรานี่ก็ได้ยืนตรงครับ ทีนี้เวลาเราไหว้ครับ เริ่มจากสูงก่อนนะ สูงคือใครครับ สูงไม่ใช่หลังคานะ <laughs> บอกเริ่มจากสูงก่อนมองไปหลังคาหัก สูงคือใครครับ พระสงฆ์ ไหว้พระสงฆ์พระสงฆ์นี่ เวลาเราไหว้ หัวแม่มืออยู่ตรงไหนครับหัวแม่มือ เรียนหรือยังอยู่ตรงไหนอยู่ตรงหว่างคิ้วใช่ไหม พนมมือครับผู้ชายอีโนอา <laughs> เอาดีๆสิเวลาไหว้ครับมือแนบลำตัวนี่มือแนบลำตัว นิ้ว เรียงชิดติดกันหัวแม่มือไม่กางออกนี่เรียงแบบนี้เพื่อ กระพุ่มมือเขาเรียกว่าอัญชลีอัญชลีคือการกระพุ่มมือให้เหมือนกับอะไรดอกอะไรครับเวลาไหว้พระ ดอกบัว นะ นี่กระพุ่มมือให้เหมือนกับดอกบัว จากนั้นเวลาไหว้ ค้อมศีรษะลงพร้อมกับยกหัวแม่มือมาจรดที่หว่างคิ้วนี่แบบนี้นะ เท้าทั้งสองชิดติดกันนี่ปลายเท้าเย่ออกประมาณ1 คืบกันล้มกันล้มนี่นะ เสร็จแล้วก็เงยขึ้น เอามือพนมไว้ที่อกนี่นะอันนี้คือไหว้ใครครับ ไหว้พระเอาพร้อมกัน พนมมือขึ้นที่ระดับอกเสร็จแล้ว ไหว้พระพร้อมกัน 1 2 3 ขอมศีรษะลงพร้อมกับ ยกหัวแม่มือไป ไว้ที่ระหว่างคิ้วอันนี้นี่นะ ไหว้พระต่อไปครับ ไหว้ พ่อแม่ จากพระเสร็จก็เป็นพ่อแม่พ่อแม่หัวแม่มืออยู่ที่ไหน ปลายจมูก นี่ ปลายจมูกตรงนี้นะไม่ใช่ ยัดเข้าไป